สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับข้าวผัดอบกรอบผสมผักและผลไม้อบแห้งนะครับตาว่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงตัวนี้ราคาสิบบาทนะครับแต่ก่อนกินต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นข้าวเหนียว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผักอบแห้ง สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์ม แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถั่วลันเตา หกเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ผงปรุงรสไก่นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เกลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตัวนี้ราคาสิบบาทนะครับก็ซื้อได้ ทั่วไปนะครับตามเซเว่นโอเคครับเดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับปุ๊บอ่าเทลงไปในแก้วนะครับอยากจะรู้ว่าสิบบาทเนี่ยมันประมาณขนาดไหนนะจ๊ะ อ่ะปึ๊บแกะ เอ้ยเออค่อนข้างเหนียวพอสมควรนะโอเคครับแกะได้ละ แล้วก็เทลงไปในแก้วนะครับ อ่ะครับสิบบาทนะครับได้มาทั้งหมดเท่านี้แหละจ้ะนะครับจากหนึ่งแก้วนะครับก็มีปริมาณอย่างนี้หนึ่งเท่านี้นะโอเคเดี๋ยวพี่อันก็เนี่ยจะให้ดูนะครับนี่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะเป็นข้าวอย่างนี้นะ นี่เป็นข้าวอบแห้งจริงๆครับแล้วก็มีพวกผักมีพวกอะไรเงี้ยอ่ามีอยู่นี้โอเคคราวนี้ดมกลิ่น ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับโอเคคราวนี้ก็มาชิมรสชาติดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม เดี๋ยว ความกรอบมัน snack ทั่วไป เข้าใจละ ตัวนี้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าดมเนี่ยมันไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วก็ที่สำคัญเวลากินไปนะครับรสชาติของมันเนี่ย ก็ เป็นแบบกรอบๆไม่ค่อยมีอะไรแต่มันมีรสชาติของผงไก่ออกมาก็คือตัวนี้ มีรสชาติของเครื่องปรุงรสออกมานะครับก็รสชาติของเครื่องปรุงรสแล้วก็ ไอ้เครื่องปรุงรสไก่นิดหนึ่งมันมีรสแบบดั้งเดิมกับรสแบบไก่นะครับที่เป็นเครื่องปรุงรสดังนั้นเนี่ยโดยเบสิกนะที่กินเข้าไปเนี่ย ให้ความรู้สึกแบบ snack แบบกรุบกรอบนะครับเพราะถ้าเกิดหลับตากินเนี่ยพี่แท่งบอกเลยนะ หลับตากินพี่รู้สึกเหมือนกินขนม snack อะไรที่มันกรอบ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 เนี้ยอร่อยอร่อย แต่ว่าเรื่องรสชาตินะนี่คือความกรุบกรอบเนี่ยมันกรุบกรอบกำลังดีแล้วคราวนี้เรื่องรสชาติเนี่ยมันมาจาก มันมีชาติรสนิดเดียวนะครับเพราะตามส่วนประกอบเนี่ยมันก็เนี่ยใส่ผงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผงไก่ปรุงรส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเขาก็ใส่ผงปรุงรสประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นก็ เท่ากับว่าในนี้มีผงปรุงรสอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยรสชาติมันจะออกแบบเครื่องปรุงรสออกมาแบบอ่อนๆอ่ะโอเคก็ถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีแต่ ปริมาณให้น้อยไปนิดนึงให้อย่าบ่นเขาเลยนะครับสิบบาทก็ได้ได้ประมาณขนาดนี้แหละ โอเคนะครับกรุบกรอบอะไรดีเนี่ย เคี้ยวแล้วกรุบกรุบกรอบกรอบมันดีชอบชอบแล้วก็ รสเครื่องปรุงเขาไม่จัด นะครับดังนั้นถ้าแบบคนที่ไม่ชอบกินรสจัดเนี่ยอันนี้ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิด ใครติดรสชาติแบบพวกเลพวกอะไรเงี้ยหรือยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะมีเขาจะใส่ผงปรุงรสเยอะคุณอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นรสชาติแบบเครื่องปรุงรสแบบอ่อนๆนะครับโอเคครับต้องขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ